อยากได้รถไฟฟ้าประหยัดน้ำมัน แต่ก็อยากขับไกลโดยที่เราไม่ต้องชาร์จ วันนี้ผมไปลองคันนี้มาครับ JAECOO 7 SHS น้ำมันบวกไฟฟ้าขับได้ไกลมากกว่า 1,300 กิโลเมตร บอกเลยว่าประหยัดมาก อย่างแรกที่ผมชอบของคันนี้เลยคือภายนอกสวยงามคลาสสิกมาก เหมาะกับเป็นรถครอบครัวหรือสายกิจกรรมแบบผมก็ได้ คือคันนี้ใช้ระบบ Super Hybrid System เป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ดีที่สุดของระบบไฮบริดเลย ให้กำลังดี ขับเคลื่อนไปได้ไกลแถมประหยัดพลังงานมากๆ จากที่ผมลองขับมาเนี่ย feeling เหมือนรถไฟฟ้ามาก นิ่ง เงียบ ตอนเร่งแซงอะนะ เครื่องยนต์เหมือนจะติดขึ้นมานะครับ แต่แทบไม่รู้สึกเลย และแถมเป็นรถ SUV ที่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมไปเลย ที่สำคัญเนี่ย รถคันนี้วิ่งได้ไกลมากกว่า 1,300 กิโลเมตรเลยทีเดียว รวมทั้งไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จแบตหรือเติมน้ำมันเลย เพราะมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ทั้งเซ็นเซอร์ กล้องรอบคัน 540 องศา แล้วก็ระบบ Head Up Display ด้วยนะครับ ส่วนภายในรถก็กว้างขวาง นั่งสบาย มีหลังคาซันรูฟและรวมไปถึง Wireless Charger สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือประตูแบบ Pop Up นะครับ แค่ผมเดินเข้ามาใกล้ๆ น้องเขาก็จะปลดล็อกให้ สะดวกสบายสุดๆไปเลย หรือจะเปิดประตูด้านหลังด้วยระบบเซ็นเซอร์ก็ทำได้ครับ สรุปเจ้า JAECOO 7 คันนี้ทั้งขับขี่ดี สะดวกสบายปลอดภัยแถมประหยัดมากๆ รถดีขนาดนี้รู้ไหม ราคาไม่ถึงล้าน ราคาเริ่มต้นรุ่น Dynamic 899,000 หรือจะจัดเต็มไปเลยรุ่น Max เพียง 999,000 บาท สำหรับใครที่สนใจก็ลองมาสัมผัสและทดลองขับเจ้า JAECOO 7 SHS ได้ที่ Omoda and Jaecoo Rich Chiangrai ได้เลยนะครับ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย